ที่วัดกระสังอัตนันตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่อำเภอตาพระยา ตรวจติดตามการก่อสร้างการยกพระอุโบสถ โดยในช่วงเช้า เป็นประธานในพิธีบวงสรวงการยกอุโบสถ วัดกระสังอัตนันตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา ซึ่งวัดดังกล่าวอุโบสถมีสภาพชำรุดทรุดโทรม เพราะเหตุการณ์น้ำท่วมทำให้ดินทับถมจนถึงห้องพระอุโบสถ โดยการบูรณะปฏิสังขรณ์มีการดำเนินการโดยจังหวัดสระแก้ว และกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อป้องกันไม่ให้พระอุโบสถเสียหาย เพราะภายในอาคารมีแกะสลักหินอ่อนพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ สมเด็จพระพันปีหลวง ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว สมาชิกเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสระแก้ว ร่วมกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค 76 จังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 มอบอาหารกลางวันและเครื่องอุปโภคบริโภค แก่เด็กและเยาวชน ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ บริเวณหน้าลิฟต์ชั้น 2 อาคารศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาของเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2564 เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา 12 สิงหาคม 2564 มอบให้แก่นักเรียนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ด้อยโอกาสและยากไร้ จำนวน 203 ทุน โดยแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 43 ทุน ทุนละ 3,000 บาท ที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการขับเคลื่อนความปลอดภัยสู่สถานศึกษา และเครือข่ายความร่วมมือ ตามโครงการสท.ห่วงใยประชาชน ช่วงสถานการณ์โควิด -19 มอบอุปกรณ์นวัตกรรมป้องกันโควิด -19 ให้กับสถานศึกษา และเครือข่ายความร่วมมือในเขตพื้นที่จังหวัดสระแก้วจำนวน 17 แห่ง และแนวทางขับเคลื่อนความปลอดภัยของผู้เรียนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พร้อมด้วยเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา และคณะผู้บริหารร่วมพิธี นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีเพื่อมอบเงินช่วยเหลือให้แก่เจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เสียชีวิตจากโควิด -19 พร้อมด้วยนางวริษฐาจันทราประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วและปลัดจังหวัดสระแก้วได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวของนางสาวกฤษณาหานปลีอายุ 21 ปีหรือน้องป๊อปซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เสียชีวิตขณะที่มาตรการเยียวยาช่วยเหลือจากต้นสังกัดฝ่ายบริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้มอบเงินสดช่วยเหลือ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วที่ 1 ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดจังหวัดสระแก้ว เพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดเข้าถึงบริการการบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวสังคมชุมชนส่งผลให้เกิดการยอมรับและให้โอกาสโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระแก้วได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แก่ผู้เข้ารับการอบรม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วรับและมอบสมุนไพรในกิจกรรมผ้าป่าสามัคคีสมุนไพรต้านโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จากสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมกับเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ Young Smart Farmer จังหวัดสระแก้วเพื่อป้องกันและดูแลตนเองเมื่อป่วยในกรณีที่เป็นผู้ติดเชื้อแต่มีอาการไม่มากโดยการใช้สมุนไพรคือกระชายใช้เสริมภูมิคุ้มกันและยาฟ้าทลายโจรใช้ในการบรรเทาอาการในผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงโดยมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชน ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับมะนาวอำเภอเขาฉกรรจ์นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีปลูกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยตามโครงการพัฒนากัญชาสำหรับใช้ทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านไทยในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและชุมชนระยะที่ 2 โดยเดินชมนิทรรศการและร่วมปลูกต้นกัญชาภายในโรงเรือนปลูกกัญชาณหอประชุมอำเภอเมืองสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดโครงการจัดทำลวดลายผ้าและผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่เป็นเอกลักษณ์จังหวัดสระแก้วในกิจกรรมการประกวดลวดลายผ้าและการทอผ้ามัดหมี่ลายสระแก้วเพื่อประชาสัมพันธ์ลายเอกลักษณ์จังหวัดสระแก้วส่งเสริมความรู้ความเข้าใจสร้างความภาคภูมิใจและรณรงค์เผยแพร่การใช้ลายเอกลักษณ์จังหวัดสระแก้วจนสามารถพัฒนาเป็นสินค้าที่มีความต้องการของประชาชนในจังหวัดสระแก้วและนักท่องเที่ยว